โอ้โหหลายหลี พี่น้องครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้อง สวัสดีครับมาพบกับผมมะโด่งถนัดหอยอีกแล้วนะครับวันนี้มื้อนี้ผมมีนี่ครับ ได้ตำ ตำปลา ตำปลาทะเลครับพี่น้อง มาสู่พี่น้องกินครับ แล้วก็มีของแก้มก็เป็น หมึกย่างครับพี่น้องแล้วก็ นี่ กากหมูมา มาบ่บอกหลายพี่น้อง จัดเลย มาเมืองก่อนนี่โอ้ ร้อยหนึ่งพี่น้องแม่ค้าซื้อมาจากตลาดไปย่างตลาดมาหนึ่ง โอ้โหหลายหลี มื้อนี้บักเตี้ยว่าอยู่พี่น้อง ลอยมากินผู้เดียว ลอยมากินผู้เดียวอีกแล้วเอามาว่าอะไรกินเลยพี่น้อง โอ้ อือหือ อืม แซ่บสวยว่ะ เย็นมาก อืม ไปพี่น้องครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม แซ่บเลย อืมหมึกย่างอะแซ่บพี่น้อง อืม อืม กุ้งพี่น้องกุ้งกุ้งสด
เฮ้ย
อืม
ดังไวๆได้ได้มันร้อยกินผู้เดียวตัวนี่ไหมหมอนี่ไหม
อืม ผัก นี่ผักบุ้งเขาแถมให้
โอ้ร้อยร้อยกินตัวนี้เพื่อน โอ้ตายตาย เอ้ย ยังอ่ะ
เอา
ยัง
นึกว่าจะไปอยู่ฮะ
คือได้มันลอยอยู่แล้วกินอยู่ผู้เดียวอีกแล้ว
สิกินผู้เดียวไหน
ฮะ
มา
ก็ได้จอบกินอยู่ผู้เดียวแท้
มาน้องมามามา
กินน้ำแน่สัน
เดี๋ยวตาย
เออ
ซื้อมาก็ บ่ออกเงินซอยจักบาทเลย
ยังก่อนยังก่อนนะกินผู้เดียวยังก่อนนะ
มามาน้องบ่บ่มีหยัง มามา
โอ้ย
โอ้ยมา
กินน้ำแน่
เอาเด้อเฮ้ยไปสิกินเหมือนนี่ของหลายหนึ่ง
แม่นวะ
อืม
เฮ้
โอ้ เตรียมหน่อยเตรียมจานมาพร้อมเลยวะนี่
ได้ยินเสียงดังยำเกลืองกรวกกรวกเสียงยังวะ
โอ
เอาก็
้
งงเสียงยังวะกันเลยเอ๊ะมันน่าจะแม่นของกินเลยฝ้าวจานมานะ
เนาะ
นะ
เนาะ ยืนเลยกินยืนกินเลยเด้อ
เดี๋ยวกล่องมันไม่เห็นเลย
ฮะ
ยืนน้ำตายหัวสิบรุดบ่ล่ะ
บ่
อันนี้
เอาบ่บ่บ่ยืนกันนั่งก็ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อือหือ อืม
แบตโรเตียครับผม เห็นไอ้เป็นกินเป็นแซ่บโอ้ย
มาอยู่ มาอยู่พี่น้อง มันมาอีกแล้วพี่น้อง
ชิมดูเป็นแซ่บบ่เนี่ย
อ่า
เอ๊ะ
อืม
เออยังเนี่ย
ตำซั่วทะเล
บ่
อืมไม่หอยนะ ไม่หอยไม่ต้องหอยข้าง
อืมยำดังพวกพวกพวกเลยเว้ย
อืม แซ่บเลยป่ะ
เออชิมดูเสร็จมาหน่อย
เอาจังเอาจัง
โอ้ แซ่บโทษวะ อืม
อืมพี่น้องไป
โอ้เผ็ดวะ
อืม
เผ็ด
เห็นป่ะ
อืม
หูใจเลยเป็นไงวะ
ฮะ เออเออ
หูใจเลยเนาะ
เออ
อืม
อืม
อืม เอาหมึกไปพี่น้องหมึกย่างไม้ละสิบบาทพี่น้อง เออเอา เอาหามเอา นี่
ยัง
นี่อยู่นี่
หมูป่ะ
กากหมูกากหมูพี่น้อง ถุงละสามบาทกากหมู อยู่บ้านตะกี้บ้านเฮานะถุงห้าบาท
อืม
กินกับบ่เหมือน นี่สามบาท
นี่มันแพงเหรอปะ
เนาะ
แพงเหรอ
มันก็ตามขึ้นตามยุคตามสมัยมันมั้ง หมูมันแพงนะ
ตัวเองให้กินเองก็ได้เนี่ย
อืม โอ้ย
ไม่ได้มากิน แซ่บ
แซ่บเสยพี่น้อง
ยินเสียงยำดังพวกพวกนึกว่าเพิ่นยำยังวะ
หิวข้าวเลย
เพิ่นยำกากหมูแล้วแต่เพิ่นบ่เอิ้นเฮาเด้ เฮาก็นั่งเล่นอยู่พุ่นน่ะผู้เดียว
อืม ไอ้บ่เห็นตัว
ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมครัวมะโด่งไว้หยังครัวมะโด่งมาอีกแล้วบัดทีนี้
อืม
เพิ่นบ่เอิ้นเด้เอิ้นจักหน่อยก็สิดีใจอยู่ดอก เพิ่นก็ลอย
ไอ้บ่เห็น
ลอยผู้เดียวแล้ว
ไอ้บ่เห็นตัวเนาะ
ก็เห็นปากเฮ็ดแบบปิ๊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 บอยู่ยังแบบยังไง
อืม
ยังไง โอ้
ตำ ปลาทะเลกับปลาทะเลมันมีกุ้ง
อืม
กุ้งสด กุ้งลวก แล้วก็มี หมึก
อืม
มีหอยหอยแครง แล้วก็
ไม่น่าบ่
เออหอยนานมาจากไหนวะ ใช้วัดทะเลเนาะ
ไม่เรียมจืด
เออ มันมาจากไหนหอยเชอรี่เว้ย
อืม
โอ้ทราบพี่น้อง ผมราคาอยู่
จักบาทเลย
ร้อยหนึ่ง
จำส่วนบ่
อืม ต้องมือหนึ่งสองร้อย
ก็ เว้ย อืม
อืม
เอา
แซ่บเลยป่ะ ไปพี่น้อง
แม่พอดีเลยป่ะไม่ได้กินข้าวด้วย
ฮะ
ได้กินข้าวเช้าอยู่
มา
อืม เอาเด็ดงาน
น่าไปยืนแล้วนะ
เออได้พอดีเลยวันนี้ สวัสดีพี่น้องครับ อืม
อืม ไปครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องครับเอ้ย อืม
บ้านกินไม่ได้เลยเมื่อก่อนกินไม่ได้เลย
เอาไปไหน
ไม่รู้ว่าเพราะ
อ๋อ
กินไม่ได้เลย
อืมเอามันอยู่บ่
อยู่
อืม
กินไม่ได้กินปุ๊บมันตีขึ้นมา
อืม
ทรมานเลย
อืม
อาการอยู่ในบ่โดนเนี่ย
อืม
ใช่แล้ว
มันเกินสองมือ
สามสองหนึ่งตาย
อืม แซ่บพี่น้อง
แบบไม่ใช่ไหม
เอ้ย อืม แซ่บเลยกันเนาะ
มันนั่นอาจำมันก็เข้มหรอวะ
ฮะ ปลาแดกมันมาได้
ว่า
อืม
นั่นไปหาหมอไปโรคไตได้มั้ย
อืม
เข้มเบิดมั้ย
ปลาแดกมันมาได้เนาะ ใส่ปลาแดกไปปุ๊บ ใส่ปลาพร้อมเนาะเค็มเลยเว้ยไอ้พี่น้อง กุ้งครับโอ้ยไงครับพี่น้องเอ้ย อือหือ อือหือ อือหือ
แซ่บเด้อ ตลับแม่กุ้ยป่ะ
อืม เอามาดู อืม กุ้งพี่น้อง ไป อืม
เลยตัวนี้
อืม ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องโดนเหรอ มันนี่ก็ ฝากช่องแบทโรเตียนะ
ครับ
ช่องน้องชาย
ผม
ทาง YouTube แล้วก็ Facebook กับแบทโรเตียคือกัน
ครับ
เพจเพิ่น
TikTok
นะ TikTok กับแบทโรเตีย
ครับ
ครับผม แล้วก็ช่องผม ครัวมะโด่งครับผม ใน YouTube แต่ใน Facebook อะ แฟนเพจกับ ครัวมะโด่งนะครับเพจครัวมะโด่งแล้วก็ ช่องผมเองกับนิรันดร์กันเติมนะครับภาษาอังกฤษ N I R U N นะครับ ฝากติดตามน้ำแน่ด้วยครับพี่น้องครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับเราบ่ได้พี่ได้น้องกับ ก็สิบ่ได้เกิดหรอกครับ
อืม
พี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวกัน
เอาเอากินต่อครับ
เก็บกันต่อครับ
โอ้ย
ทีหลังก็เอิญเด้อ
ฮะ
ที่ให้มาจากข้างหลังบ่ได้เด้อ
โอ้ยอ้าก็นึกว่าโตโตบ่อยู่เนาะ
อยู่ทุกเมื่อ
มาเอิ้นอยู่
ตอนแม่มานั่งกินอยู่ผู้เดียวแล้วมันบ่ปากเด้ บ่ปากบ่เอิญรับน้อง
เอิ้นอยู่เนาะ บ่เห็นตอบเนาะ
เออเอิญเนี่ย จักหน่อยก็ยังดี โอ้ประกอบเข้าตัวนี้ไหม
อืม
โอ้มีความประกอบเว้ย
อืม